เป็นไงคะ ตอนนี้ขาที่เจ็ดแล้วค่ะ คุณคะ คุณคะขาที่เจ็ดแล้วค่ะ เอาไงต่อ เอาไงต่อ เอกสารสนธิสัญญาตกลง A ถึง Z ของพวกมึงเนี่ย ขาดขาที่เจ็ดแล้ว ออกมาสิ
บีบหัวใจพี่น้องประชาชนชาวไทยมากนะคะ และวันนี้กลายเป็นวันแห่งความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลังเกิดเหตุการณ์ทหารไทยสองนายเหยียบทุ่นระเบิด ระหว่างลาดตระเวนบริเวณห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ส่งผลให้สถานการณ์ชายแดนร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งนะคะซึ่งล่าสุดนายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ได้รับรายงานด่วนจากกองทัพบกก่อนสั่งการประท้วงทันที ผ่านกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมค่ะ โดยให้ดำเนินการถึงที่สุดกับเหตุการณ์ครั้งนี้ พร้อมทั้งประกาศชัดเจนค่ะว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ก้าวล้ำอธิปไตยแม้แต่ก้าวเดียว ทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาลเผยว่านายกแสดงความไม่สบายใจอย่างยิ่ง และขอให้ทุกหน่วยงานเร่งรายงานความคืบหน้าแบบรายชั่วโมง พร้อมทั้งกำชับดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มกำลังค่ะที่ร้อนแรงไปมากกว่านั้นนะคะพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เสนอให้ระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา ที่เคยลงนามร่วมกันณประเทศมาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเป็นสักขีพยาน ซึ่งนายกก็เห็นชอบในทันทีค่ะ สถานการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็เป็นที่กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ ระหว่างสันติภาพที่เปราะบางกับไฟขัดแย้งที่กำลังปะทุและลุกโชนขึ้นอีกครั้งค่ะ